หัวแตกกลางทะเล ทัพเรือบุก แปด ไมล์ช่วยชีวิต นี่คือข่าวที่คุณต้องดู ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว สวัสดีครับ ยี่สิบแปดHB NEWS คุณผู้ชมครับ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาชาวประมงต้องใจหายใจคว่ำ กลางทะเลเปิด ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล ห่างฝั่งไป แปด ไมล์ทะเล เรือประมงสิงห์เดโช สาม มีลูกเรือชาวเมียนมาคนหนึ่งเคราะห์ร้าย ขณะปฏิบัติงานเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ฝาห้องระวังสัตว์น้ำขนาดใหญ่ ล้มฟาดเข้าที่ศีรษะอย่างจัง เลือดอาบ บาดแผลแตก อาการน่าเป็นห่วง แต่โชคดีที่วิกฤตนี้มีทหารเรืออยู่เคียงข้าง ทันทีที่ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสตูลประสานมา ทัพเรือภาคที่ สาม และศรชภาค สาม ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยหน่วยต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่งที่ สี่เก้าหนึ่ง ไม่รอช้า ส่งเรือยางท้องแข็ง ความเร็วสูง พร้อมทีมเจ้าหน้าที่และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ ทะยานฝ่าคลื่นไปทันที ถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บชายชาวเมียนมาคนนี้ ซึ่งแม้จะมีสติ แต่ก็มีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะ ทีมพยาบาลเข้าประถมพยาบาลเบื้องต้นอย่างรวดเร็วและเป็นมืออาชีพ ก่อนจะนำตัวผู้บาดเจ็บ ส่งกลับขึ้นฝั่ง และส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีแตะได้อย่างปลอดภัย นี่คือปฏิบัติการช่วยเหลือที่รวดเร็ว ฉับไว และเต็มไปด้วยความเสียสละของรั้วของชาติอย่างแท้จริง เหตุด่วน เหตุร้าย ภัยกลางทะเล ต้องการความช่วยเหลือ โทร หนึ่งหกเก้าหก ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ สาม และโทร หนึ่งสี่หกห้า ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ใกล้ไกล มีภัยกลางทะเล ทหารเรือถึงที่คือเรื่องจริง พวกเขาคือผู้พิทักษ์ภัยทางทะเลของเรา คุณผู้ชมคิดยังไงกับปฏิบัติการของทัพเรือในครั้งนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจและชื่นชมการทำงานของพวกเขาเลยครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นการบอกว่าข่าวนี้ดีจริง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนจากเรา และที่สำคัญกดติดตามช่อง 28HB NEWS ไว้เลยนะครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ